มาเบิ้งคันว่าบ่ถือ เบิ้งของข่อยสิบ้าน เออ แม่นแล้ว รถดอกเข้าบักคัก
แมว อันนี้ครับฟังดีเลย งาม โอ้ยขี้ข้านปวดคือวานจน ลากเลย ลาก แอม เอาเข้าสูตร เอาบาทเดียว โอ้โหหยุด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  หยุดออกกันนี่ คือไหนวะล่ะ บาทแรกแค่มัน โอ้ย หวยคาข้างอ่ะพี่น้อง บาทเดียวจอจอย เขาหางแดงพี่น้อง อันนี้ปลาเขาอีไทย โอ้อันนี้ปลาเข้าสูตรครับ แต่ว่ามูนจะไปนับมัน ครับของล้วนๆเลย เดี๋ยวปองมัน นี่ไทยมา โอ้ก็อยู่ได้กินอยู่ดิล่ะ โอ้ โอ้ บ่มีงามไม่หอยเลยบ่เนี่ย เฮ็ดจังไดล่ะ ทำไม โอ้ยเอาปลาครับผมปลาข้อ ที่จะบ่ล่ะ ไม่กับของ โอ้ยปุ่นสก่อนนะพี่น้องเด้อ นะ โอ้ยหอดปลากระย่างท่าน วดขึ้นขั้นวะเนี่ย ว่าขั้นก็บ่ได้กินหรอวะ ปล่อยอะไรเพื่อน ใส่ดอกป้องมัน ไม่ก็เข้าสวยก็ได้บ่นี่ เฮ้ย เดี๋ยวป้อง
เสียปลาเอาเข้าไป เดี๋ยวกูต้องฟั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 ง
พอได้กินอยู่ ของวานบาทเดียว
โอ้ย
ปูโตตะปลาไงพี่น้อง ปลาน้อยปูตัวหิบบ้านเอาดอก นี่หมองหอย ไปไทยตัวนี้นะ อ้าว ไปตะมันอยู่พี่น้อง
ค่อยๆทางหลังกินกิน
ยังปลาขับขวางหลาย
เหลือแค่หน่อย
เนี่ยสองเส้นหางไหม
เฮ้ยไม่สัก
เวลา
เฮ้ยสักเอาไพ่เรื่อยข่อยมา
ว่าจะเอื้อนถามอยู่ว่ามันจะจุบลงเดี๋ยวปวดอันนี้เดี๋ยว
เห็นไหม
ว่ามันปวดปลาของบ่เดาด้วยนี่
บ่ได้มาไปตึกปลากระป๋อง
เอาทั้งงานเขามาดิล่ะเอาไปทำนี่ก่อน ผลอุ้ย มันวานบ่ได้ดอกเนี่ย มันวานบ่ได้
มันบ่ได้บ่ต้องลงมา นี่จะพาของมันไหม
แค่สองเส้นหาไว้หั่นน่ะ ตัวเดียวกันดิ
มันมีแต่หมูปลากระป๋องเลยไปตึกเฮ็ดอีหยัง
ว่ากับพ่อได้กินอยู่นะเห็นไหม เออ
ไปยังล่ะ
คุณเนี่ยปลาเนี่ยปลาสอยปลาสูตรปลาอีไทยขาวตาดำ
สมมุติมาจบไปเบิ่งที ปลายังแง่ที
มันใหญ่กับว่าถือ วันบาทเดียวนี่มั้งเนี่ย เอ้ย ปวดที่เป็นชั่วโมงบ่แล้วดอก ผลสรุปต้องพี่น้อง เนี่ยครับ หลังจากที่ได้มาแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ขัดออกน้ำแน่ปลาหน่อยปลาเล็ก ขัดตัวตัวยังไงซะก่อน ปลาขาวสูตรตัวนี้พี่น้อง ได้การเลยตัวนี้ ถอดเกล็ดออกก่อน ไข่บ่โอ้ไข่ออกไงเลยพี่น้องเอ้ยบ่ ร้อนไข่เนี่ย แต่ว่าต้องเอาขี้ออกก่อน <laughs> เพราะมันขมหด เดี๋ยวทำแลบอยู่จักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ทางน้ำมันจะก่อนพี่น้อง ทุบบักขามดีๆสลัดใส่ลงไปบ่ บะ น้ำเดือดได้ที่แล้วพี่น้อง ย้อนลงไปเลย ปลาหลายชนิดร่วมกันนะครับพี่น้องเด้อ ชำแหละเรียบร้อยแล้วล่ะล้างเรียบร้อย ว่ามันสิเต็มหม้อแล้วสิฮะ ปลากระแยงปลาสอยปลาสูตรปลาขาวหางแดงปลาตาดำ ตำแจ่วใส่เรียบร้อยพอซ้อนแล้วครับ เครื่องเทศลงไปพี่น้อง ลงไปข่าตะไคร้ใบมะกรูด โอ้หอมหวนๆเลยหอมใบหูดมาเลยพี่น้องเอ้ย ปรุงไว้เลยเลยครับ ปลา ลงไป ชูรส แป้งนัวใส่หลายก็แซ่บหลายโอ้ คักเถอะเนาะบัดนี้เนาะ ขาดบ่ได้คำนำปลาแดก ของคุณอีสาน ก็ประมาณ นะ ถ้าจะเข้าครับพี่น้องแต่ว่าส่วน พริกนะ ส่วนแก้วนะสิเฮ็ดบักไอ้บักม่วงนะครับเด้อเนี่ย ไอ้บักม่วงมา อาหารพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องครับ เอาก่อนเด้อ อันเทบ่ได้ มันติดบ่ดีล้นถ้วย นี่อังเสียโอ้ หิวกับพ่อหิวพี่น้อง ปัดโถ มันจะกินเห็นเบิดเท่าบ่เนี่ย เดี๋ยวน้ำครับ พอประมาณก่อน ต้มหลายเติบอยู่ โอ้ เอาท่า เสียบอยู่พี่น้องเสียบอยู่ เอาเปิดน้องขอกัน ใส่สมุนไพรพร้อมเด้อ ตอนใส่บ่ได้ให้เบิ่งน้ำ จำเจ้าม่วง นี่ครับ เอาตัวเด้อยังหัวปูเด้อ เดี๋ยวทีมันจ่อตั้งไว้น้ำกัน แต่ว่าก่อนอื่นกัน เดี๋ยวอาหารจังหน่อย บ่หน่อยก็หลาย บ่หลายก็หน่อย มาพี่น้อง ว้า โอ้ คักเลย โอ้ย นี่ปลาตาดำ ลวกดอกแคปลา ดอกแคปลาตอนนี้ก็ต้องออกหลายอยู่หลัง จำเกี้ยวม่วง ตอนปลานะ โอ้ย โอ้ย เขาท่าปลาเลือดพี่น้องเอ้ย สมมือห้วยก็บอกพริก คลิปนี่เฮ็ดสุกจังน้อยหนึ่งหาลางคนเพิ่นก็ว่าบ่มักดิบ นะครับ ใส่ไปได้กินจังน้อยหนึ่ง แต่ตอบละเอียดนี่บ่มีกลางเด้อ สาเหตุที่บ่หัวออก มันถ้าดูดตัวพี่น้องตัดย่ำต้มนี่ ต้องได้ดูดหัวน้ำ ว้า สมมุยห้วยก็บักขามไหม หอมก็หอมไปบกหด นี่ก็น่า ตัวนี้ปลาสูตรครับเนี่ย โอ้ มันขั้นเอียงโอ้ยเนาะ คุยแก้วม่วงพี่น้อง กูจะหามาได้ครับ ใช้เวลาโดนเติบกว่านี้กูเสียมาเฮ็ดตอนนี้เวลาประมาณจัก4 โมง4 โมงเช้านี่แหละพี่น้อง เพิ่งจะได้กินเขา งัดออกมา ออกบวก โอ้หัวมันหัวปลา โอ้สาน้ำเนี่ยเสียบ นี่ครับเป็นสมุนไพรที่ว่า ใส่น้ำไปก่อน ช่วงนี้ ฝนตกปลามันขึ้นไหมพี่น้องปลาเขาเอิ้นปลาง่อมจ้ะ ขึ้นหัวสักหลักสักหลักแต่เขาเจ้าก็ว่าได้หลายพวกเขาเจ้ามีเรืออยู่กลางน้ำ นี่ขนาดผมว่านแหเทื่อเดียวเนอะ ในการเลย โอ้หนามมันแสบเท่านั้น แสบสมุนไพรเห็นแล้ว ตอนก็แสบด้วยว่าคือเก่าแล้วพี่น้อง แต่ว่าหนามมันก็กลมๆไหม ปลากระสูบตัวนี้กับตัวง่ายหด เดี๋ยวมือหลังจะได้มาเดี๋ยวเฮ็ดลาบเหนียวให้เบิ่งครับพี่น้องมา ดูเส้นหมดแดงแล้วปั้นน้ำออก คลิปก้อย ปลาสอยมือนั่นก็เส้นหมูแดงก็แซ่บคักสุดยอดเลย หาคนก็ว่าจะกินดิบไรใช่ไหม คลิปนี้ก็เลยกินสุก ลองเบิ่งก็แซ่บอยู่เดียวพี่น้อง แซ่บน้ำนี่แล้ว ตาน้ำก็ได้ โอ้จะได้ดึงหัวออกพุ่นละน้ำนี่ ดึงออกมา นี่ปู ตุ่มเปื่อยกับเปื่อยแน่ไร มากัน เมื่อคืนเนี่ยลมแห้งครับพี่น้อง พายุเข้า จัวหลังคาเฮียนได้ปลิวออก แล้วพอปลามันได้ง่อมปลาเริ่มได้แตกตื่นแล้วบัดนี้ ว่ามันขึ้นสิน้ำมีในห้วย <laughs> อำลาพาจากพี่น้องนะครับเด้อ ติดตามคลิปต่อไปครับ แล้วพรานศักดิ์พาเลาะท่งเนี่ยพา พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีหยังแหน่แนะนำเนี่ยนะครับ ติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ สองโปกเอาพี่น้องเนี่ย